แล้วกลับสวัสดีคนดูทางบ้านที่น่ารักอีกสักครั้งหนึ่งด้วยนะฮะวันนี้แอมโซตึงกลับมากันอีกแล้วนะฮะวันนี้กลับมา กับเกม Cocktail Night Bar นะฮะโอ้โหเสียงเกมดังนิดขออนุญาตลดนิดนึงนะ มาวันนี้มากับงบ300แบบเบิ่มเบิ่ม300แบบเบิ่มเบิ่มนะฮะอา bet 2 บาททำขำไปเลขคู่นะอย่าเผื่อจะมีคู่เขาบ้างนะฮะตอนนี้ อะไรอะ วันนี้ก็บอกเลยว่าพี่โตมากับเฮ้ย พี่ตึงมากับดวงนะฮะ ดูซิว่าวันนี้พี่ตึงจะได้เงินรางวัลไปจากเกมนี้หรือเปล่านะ บอกเลยว่าโคตรตึง ตอนนี้อยากลองเปลี่ยนเวลาการเล่นสล็อตนะฮะเปลี่ยนจากช่วงดึกๆมาเป็นช่วงเช้าตรู่ 6:30 นนะ คือตอนนี้ไปนะครับผม bet 2ได้มา50 บาทเฮ้ยเอาเรื่องอยู่นะคุณดู ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ไม่แย่ไม่แย่ ไปฮะไปฮะต่อเนื่องไปต่อเนื่องไปครับทุน300วันนี้เติมรับโปรมานะฮะ เติม10รับ100มา30 บาทเลยได้มา300นะคุณดูนะเฮ้ยเอาดีมาว่า600แล้วว่าอย่างรวดเร็วคนดู600อย่างรวดเร็วก็มาดิครับก็มาดิฮะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ686 บาทเรียบร้อยนะ ผมรู้สึกว่าผมต้องทำเทิร์นอยู่ที่ประมาณ10รับ100ทำยอด300ผมต้องทำให้ได้900ขึ้นไปถึงจะถอนได้นะตอนนี้แต่บอกแล้วตอนนี้ใกล้เคียงอะใกล้เคียงความเป็นจริงอะนะ เกือบถึงฝันแล้วเกือบถึงฝันแล้วคนดู พี่ตึงก็บอกเลยว่าตึงจริงตึงจัดนะฮะตอนนี้ Cocktail Night Bar ไม่ได้ลงมาหลายเดือนแล้วนี่ดูทรงว่าไม่แตกให้ทีเลยนะ ช่วงนี้ PG เป็นอะไรไม่รู้นะคนดูนะ ส่วนใหญ่เกมที่จะแตกจะเป็นเกมใหม่ซะมากกว่านะเกมเก่าโอ้โหสาวถ้ำนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยเงียบกริบเงียบกริบนะคนดู กิเลนก็พอได้อยู่แต่บอกเลยว่าสาวบาร์เนี่ย นิ่งไปนานเลยสำหรับพี่ตึง โอ้โหตอนนี้670กว่าบาทแล้วนะคนดูนะ พี่ตึงว่า2 บาทมันไม่ได้เรื่องไม่ได้อะไรหรอกนะ นี่700พี่ตึงคิดว่านะพี่ตึงเล่นสัก bet เฮ้ย10 บาทไปเลยดีกว่านะ bet 10 บาท80หมุนจัดไปนะพี่ชายน้องชาย ตอนนี้ bet 10 บาทดูซิว่าพี่ตึงจะได้ไหม เฮ้ยมันไม่เข้าหมุนฟรีให้เลยเหรอ มันจะไม่เข้าหมุนฟรีให้กันเลยจริงเหรอ ใจร้ายไปไหมเนี่ย ใจร้ายไปไหมเนี่ย bet 10 บาทนะฮะ80หมุนตอนนี้ โอ้โห หนักหนักอยู่นะ ก็หนัก นี่ไงก็มาดิก็มาดิเข้าฟรีเรียบร้อยนะคุณดูนะเป็นไงครับสาวถ้ำสาวใจสาวถ้ำสาวใจเข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะดูแค่ว่าจะได้กันเท่าไหร่ ตอนนี้4 บาท 52 บาท เฮ้ยสวย792เอาเรื่องอยู่นะคนดูเอาเรื่องอยู่นะนี่ไง เกินเป้าเรียบร้อยแล้วนะ อ่ะอยู่ที่ว่าตอนนี้จะได้กำไรเท่าไหร่แล้วล่ะดูทรงถอนได้แน่ๆแหละทำเทิร์นถึงแล้วโอ้โหเป็นไงล่ะ30 บาทถอนได้แน่นอนนะเป็นพันแน่นอนนะดูทรง ก็มาดี โอ้ เอาเรื่องอยู่ในเกมนี้นะ สำหรับสาวบาร์นะ Cocktail Night Bar เฮ้ยเฮ้ยฟรีฟรี สวยเอา หนูจะเข้าฟรีฟรีนะเมื่อกี้นะ โอ้ย เพจ10 บาทได้มาเป็นพันนี่ก็เอาเรื่องอยู่นะคนดูนะนี่ 2,000 เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะพี่ตึงบอกแล้วว่ามันตึงเกินต้านจริงๆ2,600ว่ะคนดู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ธรรมดาแล้วแหละเกมนี้ไม่ธรรมดาแล้วเกมนี้ เล่นแป๊บๆกำไรบานๆแล้วนะ bet 50เลยละกันคุณดู bet 50เลยละกัน เจ็บไม่จำต้องยำให้รวยนะตอนนี้นะขออนุญาตเติมลมนิดนึง โอ้โห ขึ้น 3,000 ต้องมี2,600ในดอกเดียวเป็นไงล่ะ 5,000 เรียบร้อยแล้วฮะเรียบร้อยแล้วนะฮะเกมนี้แตกยับยับครับผม 5,000 ก็มาเดียวดูก็มาดิฮะ bet 10 bet 50 บาทล่อมา 5,000 แล้ว บอกแล้วว่าพี่ตึงมันตึงเกินต้านนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาว่ะ เนี่ยไม่แตกนานๆพอแตกทีแล้วก็ใส่ใหญ่เลยนะไอ้หนู ก็มาดิ ตอนนี้ยังไง10มา โอ้นิ่งนิ่งจัดนิ่งจัดเลยดูนะ โอ้โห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  1,000หายไปแล้วนะคนดูนะ โอ้โหเอาซะเหน่อเลย บอกเลยว่า 5,000 เมื่อกี้หายไปไหน โอ้โหนี่ไงนี่ไงนี่ไง 5,000 กลับมาแล้ว โอ้โหเอาซะใจจะวายนะคนดูนะ แปลกๆแล้วนะแปลกๆแล้วนะ โอ้ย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  เริ่มอุ่นๆแล้วเริ่มอุ่นๆแล้วคนดู เริ่มอุ่นๆแล้วนะ เริ่มอุ่นๆแล้วนะ ไม่ไหวแล้วนะพี่ตึงไม่ไหวแล้วนะ3 หมุน โอ้ยได้อยู่โอ้โห 5,000 กลับมาไหม 5,000 ไม่กลับ ผมว่า bet 50มันไม่น่าจะได้เรื่องหรอก ล่อ bet ละ100ไปเลยละกันคนดู80หมุนพอเจ๊งก็เจ๊งแค่นั้นแหละไปคิดมากนะ โอ้โห โอ้โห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 อื้อหือมาว่ะ มาว่ะ 6,000ว่ะ 6,000 6,000ตึงอยู่ตึงอยู่บอกเลยว่าตึงอยู่ ตึงอยู่เกมนี้ตึงอยู่ เอ๊ะ แปลกแปลก แปลกแปลก ผมว่ามันแปลกๆแล้วคนดู เดี๋ยวไอ้หนุ่ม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 ใจเย็น ผมให้30หมุน ชิบหายแล้วไงชิบหายเป็นไงเป็นไงดอกนี้ดอกนี้ดอกนี้แตกนอกแตกนอกครับผมแตกนอกเรียบร้อยเรียบร้อยแตกนอก110,000เป็นไงล่ะเป็นไงแตกนอกเข้าไปอึ้งเลยอึ้งอึ้งเลยอึ้งเลยฮะดอกนี้ ไม่ใช่แค่คุณผมก็อึ้ง ไป200ล่องมาเป็นแสนพอหยุดอยู่แค่นี้วันนี้แค่นี้พอ โอเค พี่ตึงหยุดอยู่แค่นี้ครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็คือไปประมาณนี้แล้วกันโอ้โหแตกมาแสนเป็นไงล่ะ โอ้โหทุนเท่าไหร่นะทุน30 บาท เติมมารับโปร300นี่ถอนได้110,000โอ้ยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอยากดูเกมอะไรอยากได้อะไรคอมเมนต์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะฝากกดไลค์สุดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ